ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ งานประเพณีลอยกระทง ดอนประดู่จังหวัดพัทลุงครับ นี่บรรยากาศของป้ายงานนะครับ นี่นะครับบรรยากาศของป้ายงาน ค่ายพญาไทยบุรี สวยมากนะครับ กระทงคงจะไม่หลงทางแน่นอนนะครับคืนนี้ ตอนนี้ไปดูบริเวณหน้า บริเวณงานนะครับ <coughs> งานประเพณีลอยกระทงในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับ ในอำเภอปากพยูนนะครับวันนี้ <coughs> นี่นะครับบริเวณงาน เดี๋ยวพาไปดูพิธีเปิดนะครับ มีการประกวดกระทงนะครับ มีการประกวดกระทงด้วย นางนพมาศนะ
เจ้าหน้าที่นะครับขอผ้ามาเช็ดบนเวทีด้วยครับขอผ้าที่ริ้วมาเช็ดเวทีด้วยครับ เจ้าหน้าที่ครับ
มีการประกวดกระทงนะครับ กระทงที่กำลังประกวดนะครับ กระทงนะครับกระทงรักประเทศไทย บริเวณงานนะครับมีการประกวดกระทงนะครับมีการประกวดกระทง นะครับมนตราพัทลุงน้องของอะไรครับ จากไหนนี้ จากวิทยาการนะครับตรงนี้บอกวิทยาการ <coughs> เดี๋ยวพาไปลงสาวบัวแดงนำเที่ยว นะครับไปดูทางลงที่จะลอยกระทงนะครับ ลงที่ลอยกระ ตรงนะครับ ครับคนเยอะแยะนะครับวันนี้ที่มาร่วมพิธีลอยกระทงนะครับ ที่เทศบาลดอนประดู่นะครับ นี่ครับน้องๆนะครับ ชาวพัทลุงตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วครับฝนก็หยุดตกเป็นใจให้นะ เดี๋ยวจะมีพิธีเปิดตรงนี้โพนนะครับโพน ครับโพน ปลาสวยมากนะครับผู้คนก็เริ่มมาลอยกันแล้ว
ตอนนี้ได้เวลา เที่ยงคืนแล้วนะคะ ทางพระภิกษุ สงฆ์ก็จะทำพิธีให้สำหรับผู้ที่จะมาอาบน้ำนะคะ ที่พัทลุงนะคะ วันเพ็ญเดือน 12 เวลาเที่ยงคืนนะคะเขาก็จะมีการอาบน้ำ กลางแสงจันทร์นะคะ เป็นประเพณีที่ทำติดต่อกันมายาวนานนะคะ เขาจะถือว่าเป็นการล้าง สิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายและก็จะรับสิ่งที่ดีเข้ามานะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย